วันนี้จะถึงหรือเปล่าไปดูกันเลย ขอให้วันนี้ถึงเถอะ ถ้าวันนี้ไม่ถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่ออีก แต่มันต้องเริ่มตรงนี้เลย มันต้องเริ่มจากนู่นเลย ทางนู่นนี่ไม่ใช่ลุงไม่ใช่เลย อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจ อย่าไปรีเซิงอย่าไปซีเรียส เอ้าเหี้ยหายจริง เอาเพิ่นว่าเล่นทุกคนรู้ไหมว่ารหัสผมหายไปไหน ผมไปเปลี่ยนแบตมาแล้วรหัสมันหายไปเลย แบบหายไปเลยหายแบบไม่บอกอะไรเลย ผมกลัวหล่นผมก็เลยกระโดดจากนี้ แต่ข้างหน้าถ้าผู้ติดตามถึง21คนเอา มันเดินทะลุได้ เอามันเดินทะลุได้แล้วกูจะกระโดดทำไมเนี่ย ใครคิดว่าผมโปรผมไม่ได้โปรโอ้โหมีเพื่อนเต็มเลย ซึ่งผมมีแฟนแล้วใครอยากจีบ ไปจีบอีก้นมา เอาวันวาเลนไทน์พี่ จะไปกับ You love me and I love you No one to out no one to ผมก็คือรหัสนี้รหัสใหม่เลย เขาไม่ได้ เอาเขาไม่ได้เอาต้องรหัสนี้ ใครว่าผมโปรผมไม่ได้โปรผมแค่ไก่ <laughs> You love me and I love you จะบอกให้ มินดูมีได้ดิ No one do no one do Give you and me ไปเลย <coughs> เสียงหายเลย You love me and I love you No one to out, no one to Will you is me? You love me and I love you.
โอเคเราก็จะไปกันเลยผมไม่อยากให้อีนี่ตามมาเลย อีเนี่ยนี่ใกล้ๆผมเนี่ย ไอหัวชมพูที่ผมดูหีมันไปเมื่อกี้ ถ้ามีคำหยาบผมก็ขอโทษด้วยนะครับอย่ารายงานผมเลย ขอร้อง คอมเมนต์หายไปได้ไงก็ไม่รู้ตอนแรกจะคอมเมนต์ก็คอมไม่ได้ ใครรายงานท่านผมบอกมาเดี๋ยวนี้ ส่วนไอเด็กที่เต้นกางเกงดำผมไม่ชอบมันเลยทุกคนอย่าลืมไปด่ามันด้วย เอ้าผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น หายไปไหนแล้ววะ ซึ่งที่โกงนะ แต่โกงไม่ได้ เดี๋ยวผมนำทุกคนแล้วเนี่ยผมนำทุกคนแล้วไม่รู้จะนำหรือเปล่า ไปกันเลย วับ วับ วับแล้วก็ไปทางนี้วับแล้ว โอ้ยอยู่ตามกูมาใกล้ๆขึ้นเลย มันตามมาใกล้มาก ลูกมันดูเอามันตามมาใกล้มากเลยอ่ะ ทุกคนกดไลค์ให้ผมหน่อย เร็วๆ ว้าว ว้าวตาย ไปเลย แล้วมันดู ผมอยากโกงไหมมึงไปเลยไป กูเกลียดมัน ตามกูมาอยู่นี่แหละ มันเอาไม่ตาย มันมีเพื่อนแล้วมันก็ไม่คบเพื่อนมัน มันตามกูมาอย่างนั้นเลย อย่าไม่ไหวแล้ว เช็ด ว้ายอีแมวเนี่ย คลิปนี้เราก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับจบแล้วบ๊ายบาย